อืมมันน่ะเอาเราพี่น้อง อืด อืมขอเสียงงามเลยครับ อืมแหลกเลยกอเขา เบิ่งพี่น้องมึงมึง อือ อืมขอหน่อย เสียงงามเลยครับ
จังหวะนี้ อะไรจะเกิดขึ้น
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ขอพี่น้องอืม มึงครับ
ว้าย
อือ
อาหาพี่น้อง
เต็มงามเลยครับ แก้วแก้วแก้ว ขอเก็บก่อนนะครับผม ต้นไทรกำลังสวยนะครับ สวัสดีช่วงอากาศเช้านะครับวันนี้ก็พา พ่อแม่พี่น้องมา ยามเบ็ดนะครับในช่วงนี้ก็เป็นเวลาตีห้า ครับเราก็จะพาทุกคนมาดูเบ็ดกันนะครับ รู้สึกว่าได้ยินเหมือน อ่าหลังนี้นะครับ เอาแล้ว เอาละครับทุกคน ช่อนนะครับใช้สวย ขอเก็บก่อนนะครับผม ต้นไทรกำลังสวยนะครับ